โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพี่นุ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลบโค้ด พร้อมรีโมท ดึงเลยโหมดน้ำมันโหมด1โหมด2ครับโหมด3ไม่หอดพี่หอดโหมด3เนาะ พี่หอดโหมด3ถึงโหมด3ครับ วันนี้พวกไอ้สายแว้นสายซิ่งทั้งหลายเจอปัญหาพวกประกอบเครื่องแล้วลืมไม่ใช่ลืมรถมันติดโค้ด ไฟหน้ามันโชว์ ไฟหน้าปัดมันโชว์สีเป็นสีส้มนะรูปหัวฉีดนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบโค้ด มาดูกันเลย
Okay.
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์มีอยู่เนี่ย ตัวนี้เส้นเดียวไปตัดที่ไหนก็ได้ ยกเว้นอย่าไปตัดสายไฟบ้านมาใช้ก็พอเข้าใจไหม มาดู นี่ วิธีการเอาออกเนี่ยน้องๆเห็น คีบไหมเห็นคีบตัวนี้ไหมเนี่ยคีบตัวนี้เนี่ยให้กดตัวข้างล่างเนี่ยขึ้นมา เนี่ยกดตัวข้างล่างขึ้นมาแล้วดึงออก เนี่ยดึงออกเลย
สายไฟเอาไหม
มา ทีนี้ วิธีการเสียบสายไฟ เอามาดู เนี่ยจับคีบขึ้นมาเนี่ยน้องๆจะเห็นคีบนี่ น้องๆพี่จะเห็นคีบตัวนี้เนี่ย ให้เสียบคู่ซ้ายมือ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียบมาดู เสียบเข้าไปคู่ซ้ายมือ ใหญ่พูดเนาะ เนี่ยให้เสียบซ้ายมือแบบนี้ เนี่ย ให้เสียบซ้ายมือ พอเวลาเราเสียบเสร็จเราเปิดสวิตช์เลยครับเรามาดูสวิตช์เนี่ยสวิตช์ไฟตัวนี้มันจะโชว์ นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8หยุดครับ1 2 3รหัสโค้ดมันจะติด ขึ้นไหมนะแล้วรหัสโค้ดมันจะติดมาเลข8เมื่อกี้เลข8เนาะนับหมด8ถึงเลข8มันจะเป็นเซนเซอร์ ตรวจจับเรียนลิ้นเล้งเรียนลิ้นเล้ง เรียนลิ้นเล้งเรียนเล้งคือตัวนี้ครับคือเราต้องมาเช็คดูเนี่ยไอตัวนี้เนี่ย คือถอดอย่างไร เนี่ย โอ้สร้างแม่มันดอกไว้ตั้งแต่ละเวลาเราจะรีนะครับมาดู เราเปิดสวิตช์ แล้วเรามานี้ตรงนี้ ให้ดึงออกนะครับดึงออกตัวใดตัวใดมาสั่น ตัวใดตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งคือเราดึงออกมาเลยนับ1 ถึง 5 วิในใจเนี่ย1 2 3 4 5แล้วเสียบลงไปที่รูเดิมครับ เนี่ยตัวนี้เลย
เราไปดูไฟหน้าปัด
แล้วเราก็มาดูไฟหน้าปัดเนี่ย ถ้ามันกระพริบรัวๆเนี่ยแสดงว่าเราลบโค้ดสำเร็จแล้วครับ เนี่ยตัวนี้เลย มันจะขึ้นกี่เลขก็ตามมัน กระสางมาจันโอ้กูมันบอกว่าอยู่เนาะ สาง คือ พวกนี้มันจะมีหลายเลขหลายตัวมันจะติดพวกหัวฉีดบ้างอะไรบ้างเวลานั้นก็ปิดนะครับแล้วก็ดึงสายไฟออกเลยเดี๋ยวเขาจะอธิบายเนี่ยดึงสายไฟออกเลยเนี่ยแล้วตัวไอ้นี่มาปิดที่เดิม มานี่ จะอธิบายคือ พวกนี้พวกไอ้ สายไฟเวลามันกระพริบนี่มันจะมีหลายโค้ดหลายเบอร์ โอเคกันไหมนะ คือมันจะมีหลายโค้ดหลายเบอร์เวลาเราติดบางทีมันก็ไม่ใช่ไอ้ตัวตรวจจับเรียนเร่งคือเลข8ใช่ไหมเมื่อกี้นั่นไป8มันจะมีหลายอย่างคือหัวฉีด ปั๊มกล่อง ECU มันได้หลายรูปแบบครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ ไอ้ตารางเลขที่มันกระพริบไว้ ข้างล่างเดี๋ยวผมจะพิมพ์ข้อมูลไว้ให้พี่ๆน้องๆเข้าไปดูเอาเองโอเคนะ มาทีนี้เรามาดูวิธีการดึงโหมดน้ำมัน โหมดน้ำมันโหมด1โหมด2โหมด3เสียบเข้าที่เดิมนะครับ ไอ้คีบตัวนี้เนี่ยเสียบเข้ามารูซ้ายเลยครับ เดี๋ยวเสียบเนี่ย เสียบเข้าไปเลยครับรูซ้าย โอ้เสียบยากครับวะโซบน เนี่ย อันนี้เล็กเล็กก็ได้นะครับว่าต้องมาใหญ่ โอ้ผมชอบของใหญ่
แตนท่าน
ตบมุกว่ะ นี่ครับ เนี่ยเสียบเสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ โอ้ เล่าดีๆเนาะกูเนาะ เนี่ยมาดู เวลาเราจะเปิดดึงโหมดที่1มาดูครับ โหมด1เราจะมาดูการวิธีการดึงไอ้โหมดน้ำมันโหมด1เนี่ยไปดูหน้าปัดดูมือ เนี่ยให้เราบิดขึ้นมา1ครั้งครับ บิดขึ้นมา1ครั้ง พอเวลานั้นเราเปิดสวิตช์เลยครับ เราเปิดสวิตช์ค่อยๆคืนคันเร่ง เนี่ยถ้ามันสำเร็จคือมันหนึ่งจะกระพริบหน้าปัดนะกระพริบเนี่ย คือหน้าปัดมันกระพริบหนึ่ง เนี่ยคือโหมดหนึ่งนะครับ เนี่ยหนึ่งหนึ่งนี่คือหนึ่งโหมดหนึ่ง เวลาจะปรับ เป็นโหมดสองมาดูมือให้เราดึงคันเร่งขึ้น2ครั้งหนึ่งแล้วเราก็คืน สอง เนี่ย เราก็เปิดสวิตช์ครับ ง่ายๆครับทำที่บ้านก็ได้ เนี่ยรอมันกระพริบค่อยๆคืนคันเร่ง เนี่ย มันจะดับ1 1 2 1 2 1 2 1 2เนี่ยคือโหมด2เนี่ย คือมันทำสำเร็จแล้วครับคือโหมด2มาดูโหมด3กันครับปิดสวิตช์ก่อนแล้วก็ หมุนคันเร่งขึ้น1 2แล้วก็คืน บิดขึ้นอีก3เนี่ยเรามาเปิดสวิตช์อีกครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราค่อยคืนคันเร่งไป เนี่ยมันได้รับ1 2 3 1 2 3 1 2 3คือมันสำเร็จครับ เนี่ยคือมันสำเร็จ เนี่ยหนึ่ง มันคือ1 2 3 1มันคือเป็นโหมดอะไรทีละ มันน่าจะได้นะ เดี๋ยวเอาดึงโหมดคืนดีกว่า ดึงโหมดหนึ่งคืนดีกว่า เนี่ยถ้ามันสำเร็จมันจะกระพริบนะครับทุกคน เมื่อกี้โหมด3มันน่าจะได้อยู่ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน แล้วเราก็ถอดสายออก เสียบคืนที่เดิมนะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้ถ้าน้ำเข้านี่คือเจ๊งไปหมดเลยนะครับระบบไฟพวกคุณ คุณจะไม่ได้อะไรอีกครับผม เนี่ย เสร็จครับผมไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำง่ายๆที่บ้าน
ดูนุ่มแม่งอยู่บ้านเลยครับ
ทำยังไงอยู่บ้านก็ได้ครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงได้เดี๋ยวผมจะสอนได้อะไรวะ ไม่รู้ได้อะไรสาระโคตรเหี้ยเลยโอเคครับก็กราบสวัสดีครับ ปิดเลย